สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ภายใต้การนำของนายอาคมวงศ์สว่าง พัฒนาการจังหวัดพะเยา ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมตามยุทธศาสตร์คำรับรองการปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชน และจังหวัดพะเยา ประจำปี 2554 มีงบประมาณดำเนินการทั้งสิ้น 13,963,416 บาท โดยแยกเป็น งบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน 6,329,973 บาท คิดเป็นร้อยละ 45.33 งบประมาณจากยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดพะเยา 6,050,850 บาท คิดเป็นร้อยละ 43.33 งบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1,137,393 บาท คิดเป็นร้อยละ 8.15 งบประมาณจากสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน 345,200 บาท คิดเป็นร้อยละ 2.47 และงบประมาณตามโครงการเฉลิมพระเกียรติเพื่อประชาชนตามนโยบายปกป้องสถาบันของชาติ กระทรวงมหาดไทย 100,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 0.72 ปัจจุบันสามารถเบิกจ่ายงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชนไปแล้วกว่าร้อยละ 87.21 ความยากจนและคุณภาพชีวิตยังเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาที่สำคัญของจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา จึงนำข้อมูลครัวเรือนยากจนเป้าหมายสำหรับการยกระดับรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 300 ครัวเรือน สู่โลกออนไลน์ตามโครงการ IT สู่หมู่บ้าน โดยการให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และองค์กรเครือข่าย ร่วมดำเนินการกำหนดพิกัด GPS และนำเสนอข้อมูลทางเว็บไซต์ www.cddphayao.com ทั้งนี้เพื่อชี้เป้าและนำไปสู่การบูรณาการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคุณภาพชีวิตร่วมกับภาคีต่างๆ จังหวัดพะเยาสนับสนุนงบประมาณ 1 ล้านบาท โครงการส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข โดยได้สนับสนุนการพัฒนาหมู่บ้านให้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี โดยคัดเลือกหมู่บ้านที่มีผลการพัฒนาตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น จำนวน 9 หมู่บ้าน และ บ้านงิ้วใต้ หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองพะเยา ได้รับการตัดสินให้ชนะเลิศ ได้รับรางวัล 70,000 บาท รองชนะเลิศได้แก่ บ้านฟ้าสีทอง หมู่ 11 ตำบลสะ อำเภอเชียงม่วน และรองชนะเลิศอันดับ 2 บ้านพวงพยอม หมู่ 5 ตำบลหงหิน อำเภอจุน การพัฒนาที่เป็นแบบอย่างที่ดีของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดพะเยานี้ ได้ถูกนำเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของหมู่บ้าน ที่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและเครือข่าย ได้ร่วมกันจัดทำขึ้นจำนวน 27 หมู่บ้าน 27 เว็บไซต์ กรมการพัฒนาชุมชน จัดสรรงบประมาณ 600,000 บาท ให้จังหวัดพะเยา พัฒนาหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อป บ้านฮวก หมู่ 3 และ 12 ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง ให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อป เชิงอนุรักษ์ หมู่บ้านชายแดนไทยลาว อยู่กลางหุบเขาที่มีมนต์เสน่ห์ของวิถีชีวิตเรียบง่าย ธรรมชาติสวยงาม ชุมชนได้เรียนรู้ร่วมกัน และช่วยกันพัฒนาสร้างสรรค์ชุมชน ให้น่าอยู่น่าอาศัย พร้อมรับการมาเยือนของอาคันตุกะต่างถิ่น เพื่อให้การพัฒนาหมู่บ้านชุมชน เป็นไปอย่างมีเป้าหมาย และแนวทางที่หมู่บ้านชุมชนกำหนด แผนชุมชนจึงเป็นเครื่องมือหนึ่ง ที่ชุมชนจะใช้เป็นตัวกำกับการพัฒนาของตน จังหวัดพะเยาส่งเสริมสนับสนุน ให้ปรับปรุงพัฒนาแผนชุมชน ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานในปี 2554 จำนวน 205 หมู่บ้านชุมชน ด้วยงบประมาณ 1 ล้านบาท โดยดำเนินการทบทวนบทบาทของวิทยากรกระบวนการ ในการสนับสนุนให้หมู่บ้าน ปรับปรุงพัฒนาแผนชุมชนของตนเอง ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน รวมถึงปัจจุบัน แผนชุมชนจังหวัดพะเยา ได้รับการประกาศรับรองมาตรฐานแล้ว 376 หมู่บ้านชุมชน จากจำนวน 818 หมู่บ้านชุมชน คิดเป็นร้อยละ 45